สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการ Import ข้อมูลนะครับ อตอนนี้ตอนนี้เริ่มต้นเนี่ยผมจะตัว controller กับ receiver เราจะต่อสายกันไว้ก่อนนะครับ ตามภาพ แล้วก็เราก็มาหาข้อมูลที่เราสร้างเอาไว้นะ พอดีผมมีการสร้างข้อมูลเอาไว้ก่อน เดี๋ยวหาโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ข้อมูลเป็นลักษณะเหมือนอย่างตัวนี้นะฮะ หรือว่าตัวนี้ตัวนี้ก็ได้ ผมกดตัวนี้ดูนะ ข้อมูลที่เราสร้างก็จะเป็น name เหนือออกแล้วก็ระธาตุหรือ name nez โดยการเราทำเสร็จแล้วเราก็ save as สังเกตนะฮะข้างล่างมันจะเป็น csv command delimited csv นะ ต้องเป็น csv เท่านั้นนะครับ อย่างนี้นะ โอเค แล้วเราก็กด save ไป ข้อมูลตัวนี้ก็จะถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ที่ อ่า เราเราต้องการ copy เอาตัวเนี้ย copy แล้วก็ไปวางในตัว control controller เรา ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู copy เราไปหาตัว เอช ซี ห้าสิบห้า นี่ครับ เราไปกดที่ Set Lab ดู แล้ววางเอาไว้ ตัวนี้มันอยู่ในเครื่องเรานะ อยู่ในเครื่อง controller เรานะครับ ส่วนในตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็จบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่ตัว controller นะครับ ขอบคุณครับ